ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาบันทึกการอยากทำฟาร์มไส้เดือน วันที่ 15 ตุลา 2566 นะครับ ในหัวข้อเรื่องการตามหากะละมังนะครับ โอเค เดี๋ยวหน้าตากะละมังจะแปะไว้ให้นะครับ ต่อมา ปัญหาแรกที่เราต้องเจอเลยนะครับ ก็คือเรื่องราคา มันจะมีราคา 20 บาทและ 25 บาท ในวันนี้ผมซื้อไปที่ราคา 25 บาท 4 ใบนะครับ โอเค เหตุผลก็คือว่าถ้าเราอยากได้ในราคา 20 บาท เราต้องซื้อจำนวน เยอะๆนะครับ เราจะได้ในราคาส่ง แต่ว่าของผมก็คือว่าตอนนี้ ยังไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับ ก็ขอ ซื้อในราคาปลีกไปก่อน ประมาณนี้ครับ ส่วน ปัญหาอีกเครื่องหนึ่งก็คือเราซื้อมาแล้วเราต้องมาเจาะรูใช่ไหมครับ เจาะรู แบ่งได้2วิธีครับ2วิธี1คือใช้สว่านครับ2ก็คือใช้บัดกรี แต่ว่าศักยภาพตอนนี้ของผมก็คือยังไม่มีสว่านนะครับ ผมก็จะใช้บัดกรีไปก่อน ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมา เป็นการ เพิ่มพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ จากที่ได้ไปดูมานะครับ จากที่ได้ไปดูมาก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงในพื้นที่วางบนพื้นเลย มันจะเป็นการเลี้ยงแบบ1ต่อ1นะครับ ก็จะทำประโยชน์ได้เพียง1ต่อ1ครับ แต่ที่ได้ไปดูมาจากฟาร์มใหญ่ๆนะครับ เขาจะเลี้ยงแบบว่า ในมุมสูงด้วยเพื่อจะได้เลี้ยงได้มากขึ้น อาทิเช่น การวางซ้อน กะละมังขึ้นไปอย่างเช่น1กะละมัง แล้วก็วางอีก1กะละมังทับไป ก็เท่ากับว่าเลี้ยง ได้2ต่อ1เข้าใจไหมครับ มันเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการ เลี้ยงและก็อาจจะสร้างรายได้ได้มากขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ปัญหาของการเลี้ยงในมุมสูงก็คือเราจะต้องไปศึกษามาว่าการที่กะละมังจะซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไปเนี่ย ได้กี่กะละมัง หรือเราจะต้องทำตัวอะไรก็ได้ที่มารองรับน้ำหนักกะละมัง ให้มันซ้อนขึ้นไปได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้ สร้างประโยชน์ให้กับฟาร์มเราได้มากที่สุด ใช้พื้นที่ ในการเลี้ยงได้อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ ก็ประมาณนี้ครับจากการที่ได้ศึกษานะครับ ก็จบละส่วนข้อมูลบางส่วนอาจจะมาไม่ครบ หรือว่าผมอาจจะตั้ง คำถามตั้งมองหาปัญหาในการ เกี่ยวกับเรื่องกะละมัง ไม่ครบนะครับยังไงก็ลองพี่ๆคนไหนที่พอมีความรู้หรือยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าผมมองข้ามจุดไหนไปหรือว่าผมต้องไปเพิ่มตรงไหนบ้างนะครับ โอเคก็สุดท้ายนี้ถ้านึกถึงการเลี้ยงไส้เดือนนะครับก็ ลองนึกถึงช่อง CKwant ดูนะครับถึงแม้ตอนนี้มันจะยังไม่สำเร็จก็ตามนะครับโอเคบ๊ายบาย